การระบาดของโควิด -19 เป็นปัจจัยเร่งให้รูปแบบการทำงานของแต่ละวิชาชีพเปลี่ยนแปลงไปนะคะ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีทดแทนการทำงานในรูปแบบเดิม ซึ่งตอนนี้หลายประเทศก็เร่งพัฒนาฝีมือแรงงานให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เพื่อเป็นการลดอัตราการว่างงาน ขณะที่กระทรวงแรงงานก็เดินหน้าหารูปแบบที่เหมาะสมทั้งการพัฒนาทักษะแรงงาน รวมไปถึงการสร้างระบบการค้นหางาน เพื่อให้แรงงานโดยเฉพาะนักศึกษาที่จบใหม่ได้งานที่เหมาะสมกับทักษะของตัวเอง ติดตามจากรายงานคุณมนตรีอุดมพงศ์ค่ะ
กลุ่มบริษัท KPW เป็นหนึ่งในบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของสิงคโปร์ที่รับงานก่อสร้างกิจการหลายแห่งบนเกาะนี้ และเป็นหนึ่งในบริษัทที่แรงงานคนไทยทำงานเกินครึ่งของพนักงานทั้งหมด คือกว่า 180 คน จากพนักงานที่มี 300 คน ส่วนหนึ่งเพราะเจ้าของกิจการที่นี่เคยร่วมงานก่อสร้างกับกิจการของคนไทยมาก่อนเมื่อราว 20 ปี จนบริษัทนี้มีคนไทยร่วมบริหารด้วย และอีกส่วนหนึ่งคือแรงงานไทยที่นี่มีทักษะด้านการก่อสร้างอยู่ก่อนแล้ว โดยบริษัทนี้จะไปคัดเลือกแรงงานถึงในประเทศไทย เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้แรงงานที่มีทักษะตรงตามสายงานที่ต้องการ
Some of them are not the right skill for the right trade. So it's quite difficult for us to accept because this is why we go to Thailand to skill them, to train them, to test them. Then we know, because your office is just an office. People come and apply, you take the numbers.
สิงคโปร์เป็นหนึ่งในประเทศที่พยายามจัดระบบรองรับแรงงานให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจตลอดมา โดยมุ่งไปที่การศึกษาและการฝึกอบรมแก่คนทุกเพศทุกวัย เช่น SFD หรือ Skillsfuture Division ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนงานของกระทรวงศึกษาธิการ มีเป้าหมายให้ข้อมูลทางเลือกด้านการศึกษา อาชีพ พัฒนาระบบการศึกษาที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ส่งเสริมให้นายจ้างยอมรับการพัฒนาอาชีพตามทักษะและความชำนาญรวมถึงส่งเสริมวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และนอกจากฝึกทักษะให้ทันต่ออาชีพที่จะเปลี่ยนไปในอนาคต กระทรวงแรงงานของสิงคโปร์จะรับช่วงเปิดช่องทางให้แรงงานและนายจ้างได้พบกันผ่านระบบหางาน Mycareersfuture หรืออาชีพที่ต้องการในอนาคต โดยเปิดเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มให้เป็นสื่อกลางระหว่างนายจ้างกับแรงงาน
น้องๆจบใหม่ หรือคนที่ต้องการงานกับนายจ้างที่ต้องการคนงาน ให้เจอกัน ให้เร็วที่สุด นั่นคือระบบที่เราจะต้อง ค้นหาว่าระบบไหนที่สุดเราก็มาเรียนรู้แล้วมาประยุกต์ใช้ที่เรามีอยู่ อย่างในกระทรวงแรงงานเองก็มีระบบไทยมีงานทำอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าการที่เข้าถึงระหว่างนายจ้างลูกจ้างเนี่ย มันต้องอาศัยยังต้องอาศัยขั้นตอนอีกเยอะ เราพยายามจะปรับตรงนี้ให้ลดขั้นตอนให้เร็วขึ้นนะครับ
แรงงานที่ได้รับการฝึกอบรมด้วยทักษะที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น จนถึงโอกาสเติบโตในสายงานนั้นๆ และนายจ้างที่ฝึกอบรมไปแล้ว ยังนำไปถ่ายทอดให้กับลูกจ้างแรงงานที่ไม่ใช่คนสิงคโปร์ โดยคนไทยซึ่งทำงานที่นี่กว่า 10,000 คน มีโอกาสจะได้รับการฝึกอบรมนี้ผ่านบริษัทของตัวเองเช่นกัน ข้อมูลกระทรวงแรงงานระบุว่ามีคนไทยทำงานที่สิงคโปร์ราว 10,000 คนกว่า 1,700 คน เป็นการทำงานผ่านกรมการจัดหางาน ที่เหลือจากนั้นเป็นการทำงานผ่านบริษัทจัดหางานของเอกชน โดยสายงานที่มีคนงานไทยมากที่สุดคืออุตสาหกรรมการก่อสร้าง รองมาคือกิจการต่อเรือและช่างเชื่อมฝีมือ มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน